มาม่าไข่เค็ม เฮ้ย ได้แล้ว ปูอัด สีมาม่าน่ากินมากครับ แหม เดี๋ยวไปกินกันเลยครับผม เริ่มเลย อุ้ย ดูแบบเนื้อปูอัดดูดิ ขอคลุกก่อน อี ดูดิ อื้อหือ ชอบเส้นอะ เหนียวนุ่ม อื้อหือ นี่ปูอัด จับคู่กับเส้นหน่อยครับ มันเข้ากันมากครับ ปูอัดกับมาม่าไข่เค็มนะครับ สุด จัดไปครับเต็มๆ อื้อหือ มา เหลือแต่ปูอัด กระจัดปูอัดท่วมๆ เลยนะครับผม สุดยอด อร่อยมาก